เวลาเธอมองฉันน่ะเธอจ้องที่ตาที่หน้าฉันเธออย่าหันไปทางซ้ายเธออย่าไปทางขวาฉันไม่เข้าใจเธอ เธอเป็นอะไรอะเธอเป็นไรแล้ว สบตาฉันหน่อย เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ตรงนั้นไหม เต้นมองฉันตรงๆแล้วอยู่เต้นแหล่ไปทางนั้นแล้วไม่เข้าใจพอแล้วพอแล้วอย่าไปล้อมากเลยไม่อยากล้อใคร นิสัยไม่ดีนะอยู่นี่
ตอนนี้เป็นช่วงย่อยอาหารใช่ไหมคะเริ่มอิ่มแล้วใช่ไหมคะ ขำอะไรน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงเดี๋ยวคุณ
เหมือนเราอ่ะ
ขำอะไรคะ
อยากกินน้ำท่อมกันเนี่ย
ฉันนี่
อ่าค่ะค่ะ
ตอนแรกนี่ฉันก็เอารูปฉันเป็นคนที่อยากทำหน้าฉันอยากเป็นความที่มีความสวยฉันก็เลยว่าฉันมีรูปเธอรูปคุณนายสายร้อยล้านนี่ว่าสวยฉันก็เลยเอารูปไปให้หมอดูแต่ว่าด้วยความที่ฉันน่ะกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ไม่ในโทรศัพท์ฉันมีรูปเยอะ
ตาฉันน่ะ ก็ใช
เก็บ่รูปคนไว้เยอะ
ก็โทรศัพท์ฉันนะฉันน่ะแคปรูปแบบเต็มไม่หมดเลย เสร็จแล้วนี่ฉันก็เปิดผิดฉันรีบเพราะว่าตามกล้ามเนื้ออ่อนแรงฉันก็เลยเอารูปไปไถได้ไถมาให้มาแล้วหมอก็เข้าใจว่าฉันจะเอารูปรถ หมอก็เลยทำเนี่ยตาให้ฉันน่ะเล็กข้างนึง ใหญ่ข้างนึง นี่
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันเดี๋ยว
ฉันเป็นผู้ฟังที่ขอบสนามไม่ได้เหรอ
แต่ว่ายังดีนะ หมอเนี่ยเปิดเป็นรูปอีโรสแต่ถ้าเปิดเป็นรูปอีซูรีแล้วก็เย็ดแม่ จ่าฉันแค่แน่เลยครับนี่ตาฉันน่าต้องเขนี่จะต้องใส่แว่นมาตลอดเวลาเลยนะ ต่อไปนะฉันจะใส่แว่นกันแดดฉันจะไม่เคยเห็นแต่เปลือกตาฉันว่าเปลือกฉันซ้ายข้างเล็ก ขวาใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ผ่านนะ พวกเธอหัวเราะพันพือเหรอ พอแล้ว
เดี๋ยวส่งไปให้พิงค์ดูก่อน
เจ็บไหมพันนี
ผู้ชมขอบสนาม ไม่รอดใช่ไหมเธออัดคลิปเราผู้ชมขอบสนาม
อย่างน้อยๆกูก็พูดชื่ออีคุณนายร้อยล้านก่อนนะพอโดนคนแรกนะ ถ้าจะโดนมึงก็โดนคนแรกนะ มึงก็มีเลี่ยแล้ว ถ้าไปไหนนี่ฉันต้องใส่แว่นกันแดดก็ไม่ใช่ฉุนไฉนะเพราะว่า จริงๆแล้วฉันไม่ได้ตาแพ้แสงแต่ว่าฉันต้องปิดตาฉันเพราะฉันไม่อยากให้ใครรู้ แต่ว่าอันนี้เพื่อสุขภาพนะเป็นการรักษาโรคนะไม่ได้เกี่ยวกับความสวยความงามนะเติ้ลอย่ามาเข้าใจฉันผิดนะ
เต้น
โอเคโอเคโอเคไหม
โอเค
โอเคไหมโอเค วางโทรศัพท์ตา หัวดอวาง